Beautiful

ត <tod> ្រ <tod> ាំត្រាំត្រាំ เหนื่อยลสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวให้จานโนตีลงไปสี่สแป๊บหนึ่งครับ